ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องรอบค่ำมื้อนี้ วันที่สามสิบเดือนสิงหาพี่น้องเอ้ย ฝนฟ้าก็กระหน่ำลงมาแต่ว่าบ่แห้งบ่ได้แต่ว่าตกยม ตกนำประมาณอยู่สามสิบนาทีก็ พอลินประมาณเนาะ ก็สิพยายามโต้งยามลี่เบิ่งมื้อนี้เป็นอะไรสิพอได้กินแลงบ่ สายฝนพี่น้อง ตะเวน กำลังสิตกก็ประมาณอยู่ สี่โมงปลายเด้นี่ กำลังเร่งมา พยายามรีพี่น้องเอ้ย ขี่รถไฟฟ้ามามื้อนี้ก็จักสิเมื่อได้หรือบ่นี่ ฝนห่ำเลย เถียงนาน้อยเนาะ ไปเบิ่งพยายามรีพี่น้อง เอาละพี่น้องยามมาแล้วบาทนี่มาเบิ่งเลยพี่น้อง วันที่สามสิบเดือนแปด น่าจะแม่นพี่น้องเอ้ย ปลาที่ได้ <laughs> ฮะพี่น้องเป็นไงหมานบ่ อยู่ไห้อยู่นะ หืมลูกปลาเค็งเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ ลงเลยพี่น้อง หืม ว่าจังไดล่ะ เฮาสิเฮ็ดจังไดล่ะลูกปลาเค็ง ว้าว เหนื่อยใจนี่ก็ยำ สองตรงพี่น้อง สองตรง ก็ยังอีกอยู่สองตรงน้องพัฒนายำมา เริ่มมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน หลังจากอ่าฝนฟ้ากระหน่ำลงมาแล้วก็มีท่าที่ว่าสิลงมาอีกตอนแรกนี่ บ่ธรรมดาพี่น้องตอนแรก ตอนแรกนี่น่าจะเป็นคิวของปลาดุกกับปลาคอเลยพี่น้อง <laughs> ปลาเพราะว่ากลางเว้นนี่สิเป็นคิวของปลาเค็งกับปลาซิวพี่น้องแต่ว่าปลาซิวสิบ่ค่อยมีนะ นาข้าพเจ้าบ่ค่อยมีปลาซิวเนาะ เพราะว่า ปลาซิวบ่หลายปีนี้มีแต่ ส่วนหลายก็สิเป็นปลาเค็งพี่น้อง สุดยอดของปลาเค็ง เสียงนำต้นตาด อ่าโต ไอ้ที่ว่าตาดอยู่แน่ห้วยก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องเพราะว่ายังหัวปีอยู่ป่าคือว่าอะไรป่ายังน้อยๆเนาะลูกป่าเค็งป่ายัง แต่ว่าเขานี่ก็ออกน้ำเลยแหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปเบิ่งโต นี่เนาะไห้ อันนั้นแต่ละไห้เนาะโต้งหนึ่งก็คือไห้หนึ่งอะไรเนาะนาไห้ใหญ่ อ่าเบิ่งตัวนี้คือเย็นหักไห้อยู่บ่บ่เป็นตาสิมีป่านะพี่น้อง ที่แต่ตัวอยากขึ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เสียงโกเกียวเกียกนี่ โอ้ลงอยู่กับบ่หลายพี่น้อง มีอยู่มีอยู่มีอยู่ อ่าเป็นได มีหยัง เออมีอยู่มีอยู่ก็ของบ่หลายพี่น้องเอ้ย บ่หลายเนาะปองนี่เนาะ น้อยเดียว เพราะว่าตัวนี้มันน้ำบ่หลายเนาะ เขาเริ่มออกเลยเด้นะ เป็นกระจิบกระจับเลย อืม คำเสียงป่านี่ครับ น้องนี่ป่าสิบ่หลายคือน้องอื่นเนาะ ให้ให้หลายก็หมู่ก็คือให้นี่เด้อพี่น้องให้ขางเทียงมันเป็นให้ใหญ่ แล้วป่ามันก็ออกแม่แพร่ลูกได้สบาย หาพี่น้องจะได้จบบรรยากาศเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาแล้วก็ยามดี ถ้าปลาดุกปลาคอลงกับสิท้ายให้พี่น้องได้ชมอีก บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเที่ยงนาน้อยเลยพี่น้องนอนนาคือเก่า มานี่ จะหาวิธีเก็บป่าไว้นี่สิเฮ็ดเอาได้สิปล่อยไว้บ่พี่น้อง สิปล่อยลงน้องไว้บ่ปลาเค็งเรียกว่าสิเอาไปเลี้ยงเนาะ อ่าถ้ามีไผอยากเลี้ยงเลี้ยงได้อยู่บ่ปลาเค็งธรรมชาติ ก็ว่ากันไปเนาะ อืมสะออนพี่น้องลูกปลาเค็งนะ เฮ็ดจังไดค้างไว้ยังเฮ็ดจังได หลาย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  อุ้ยตัวนี้แม่มันเบิ่งแม่มัน ตัวใหญ่แม่มัน ตัวใหญ่ปิ้งได้ตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่ตัวเดียว อ่าพบๆกันคลิปใหม่พี่น้องเดี๋ยวบรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้องถ้าได้ประคอบประดุกกันสิไทยพี่น้องเบิ่ง สม ทงไห้ทงนาบ้านเฮา ภาคคึมๆอ่าพบๆกันคลิปใหม่บ๊ายบาย